ดิจิตอลวอลเล็ตเงินหมื่น ชาตินี้หรือชาติหน้าคนถามกันเยอะนะวันนี้บอกข่าวดีนะครับอนุมัติงบประมาณแล้วนะสำหรับกลุ่มต่อไปที่จะได้ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดความคาดหมายนะครับวันนี้นายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับก็บอกแล้วว่าครม.ไฟเขียวแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่2เฟสที่2คือใครก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐอายุ60ปีขึ้นไปและต้องผ่านคุณสมบัติด้วยที่ก่อนหน้านี้บรรดารัฐมนตรีอธิบายว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ4ล้านคนจะโอนให้ภายในเดือนมกราคมก็น่าจะเป็นปลายเดือนก็คือเป็นอั่งเปาให้ไม่เกินน่าจะเป็นช่วงวันที่29มกราคมปี2568หรือสัปดาห์ในช่วงนั้น ก็จะมีการโอนให้นะครับทีนี้เตรียมตัวก่อนเนาะเตรียมตัวอะไร ไปผูกพร้อมเพย์หรือยังครับเพราะเขาจะโอนเงินสดผ่านพร้อมเพย์มิฉะนั้นแล้วเนี่ยอ้าวคุณพ่อคุณแม่ครับลูกหลานนะพาคุณพ่อคุณแม่ไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้ผูกกับบัตรประชาชนนะครับถ้าสมมุติว่าตรวจสอบคุณสมบัติได้แล้วก็จะมีการกำหนดวันที่จะโอนให้ก็คือเป็นอั่งเปาตุกจริงนะคุณแม่นะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่อายุ60ปีผ่านคุณสมบัติและลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ คนอื่น อันนี้กลุ่มแรกนะที่ได้ไปแล้วและคนอื่นล่ะ โอ้ยชาตินี้หรือชาติหน้าเอาอย่างนี้ละกันกลุ่มคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วอายุยังไม่ถึง60ที่ฉันบอกว่าฉันเป็นผู้มาก่อนการเนี่ยจะได้แน่หรือได้หรือเปล่า ชาติหน้าไหมหรืออะไรยังไงได้นะครับถ้าไปเทียบการให้สัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนายกรัฐมนตรีบอกแล้วว่าได้กลุ่มต่อไปก็จะได้นี่ฮะ ไตรมาสที่2ก็คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะครับไตรมาสที่2ก็จะอยู่ที่ช่วงเมษาถึงมิถุนาซึ่ง นับละกันเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนนี้ ก็จะมีเงินคลอดออกมาให้นะครับแต่จะได้เป็นเงินสดหรือเงินดิจิตอลคือนโยบายมันก็เปลี่ยนตลอดเวลานะมิฉะนั้นรอต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งที่บอกฉันก็รอแต่รอมานานแล้วก็คือคนที่ ไม่มีโทรศัพท์มือถือจะทำยังไงอันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะซึ่งรอต่อไปเหมือนกันนะอาจจะมีความชัดเจนมาเรื่อยๆละกันก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ที่อายุ60ปีแล้วก็ลูกหลานลงให้ผ่านแอปทางรัฐและต้องผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เขาบอกด้วยนะได้เป็นอั่งเปาไป 10,000 บาทเป็นเงินสดครับ